ครับสวัสดีครับ มาในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับเริ่มโจทย์ปัญหานะครับ แสดงวิธีคิดและเขียนประโยคสัญลักษณ์ และวิธีทำนะครับมาดูข้อหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่จัดเก้าอี้ สี่พันเจ็ดร้อย ตัวนะครับให้เป็นแถวแถวละเก้าสิบสี่ตัว จัดได้กี่แถวนะครับ อันวิธีคิดนะครับเรามีเก้าอี้อยู่ สี่พันเจ็ดร้อย ตัวนะครับจัดมาเป็นแถวนะครับ แถวละเก้าสิบสี่ก็จัดเรียงเรียงเรียงไปนะครับ ก็คือเอาเก้าสิบสี่ไปลบออกลบออกก็ได้ครับแต่ว่าปัญหาคือมันจะใช้เวลา เยอะนะครับ นี้ประโยคสัญลักษณ์เราก็นำไปเก้าสิบสี่ไปหาร สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ เอา สี่พันเจ็ดร้อย ตั้งนะครับเอาเก้าสิบสี่ไปหารนะครับได้เท่าไหร่ก็คือคำตอบออกมานะครับ อันวิธีทำนะครับเรามีเก้าอี้อยู่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วจัดเป็นแถวแถวละเก้าสิบสี่ก็นำไปหารออกมานะครับ ก็จะได้อยู่ห้าสิบแถวนะครับก็ตอบออกมาเป็นเลขไทยนะครับ มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับข้อสองนะครับสำนักพิมพ์นำหนังสือจำนวนหนึ่งแจกให้โรงเรียนนะครับยี่สิบเจ็ดโรงนะครับปรากฏว่า โรงเรียนแต่ละแห่งได้รับหนังสือสี่ร้อยห้าสิบเก้าเล่ม สำนักพิมพ์แจกหนังสือทั้งหมดกี่เล่มนะครับ หาวิธีคิดนะครับเรามีโรงเรียนอยู่ยี่สิบเจ็ดโรงนะครับ แล้วก็เรามีหนังสือนะครับแจกให้แต่ละโรงเรียนนั่นก็คือสี่ร้อยห้าสิบเก้าเล่มต่อโรงเรียน ถ้าเราคิดแบบง่ายๆก็คือบวกเอาครับบวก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 จนจนครบยี่สิบเจ็ดตัวนะครับยี่สิบเจ็ดจำนวนนะครับเอาสี่ร้อยห้าสิบเก้าบวกกัน แต่ถ้าเราวิธีลัดก็คือการคูณนะครับวิธีการคูณ นะถ้าลบก็คือหารถ้าถ้าบวกก็คือคูณนะครับ ก็เอายี่สิบเจ็ดคูณสี่ร้อยห้าสิบเก้านะครับ เท่ากับจำนวน หนังสือที่แจกไปนะครับ มีวิธีทำนะครับก็เรามี โรงเรียนอยู่ยี่สิบเจ็ดโรงนะครับที่จะให้หนังสือ ให้ให้หนังสือโรงเรียนละสี่ร้อยห้าสิบเก้าก็นำมาคูณกันนะครับ ก็คูณกันได้ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย เก้าสิบสาม เล่มนะครับนี่คือคำตอบ นั้นก็ดูสังเกตนะครับ สังเกตดูนี่มาดูในแบบฝึกหัด ใน สามจุดหนึ่งเจ็ด นะครับในหน้าหกสิบเก้านะครับ คำสั่งก็คือว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำฉะนั้นเราก็ไม่ต้องแสดงวิธีคิดนะครับ เขียนประโยคสัญลักษณ์และก็แสดงวิธีทำได้เลยนะครับ ข้อหนึ่งถึงสามเนี่ย ทำนะครับ ทำลงในแบบฝึกหัดเลยนะครับ มาดูข้อที่สี่นะครับเดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะครับ โรงสีแห่งหนึ่งซื้อข้าวเปลือกหนึ่งร้อยหกเกวียนนะครับเป็นเงิน หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โรงสีซื้อข้าวเปลือกเกวียนละเท่าใดเกวียนละกี่บาทนะครับ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ เขาซื้อ ข้าวเปลือกนะครับหนึ่งร้อยหกเกวียนเป็นเงิน หก แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับก็เอาไปหักออก นะเอาไปหารนะครับเอาไปหารข้อนี้ไปหารนะครับ ก็เกวียนเกวียนนะครับเราก็ต้องรู้ว่าเกวียนละกี่บาทเอาไปหารออกนะครับไปหักออก ฉะนั้นก็ ซื้อข้าวเปลือก มาเป็นเงิน หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็โรงสีซื้อข้าวเปลือกทั้งหมดหนึ่งร้อยหกเกวียนนะครับ ก็ตั้งหารนะครับ หารออกมาก็ได้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ตอบไปเลขไทยนะครับส่วนข้อห้าข้อหก ข้อเจ็ดนะครับไปลองพิจารณาดูแล้วไปลองทำดูนะครับว่า จะใช้วิธีการคูณหรือวิธีการหารนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการสร้างโจทย์ปัญหานะครับสวัสดีครับ